นักศึกษาอินเตอร์ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะทั้ง LVT แล้วก็ IEP แล้วก็เตรียมวิศวกรรมศาสตร์จะใช้ iPad 3 ค่ะอาจารย์ iPad 3 จะออกปี 55 เนี่ย นะคะ เขาจะเอาตังค์มาจากไหนอยู่ที่นโยบายผู้บริหารเขาจะใช้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ผู้บริหารนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกกล่าวเล่าสิบได้เลยนะคะ ส่วนเด็ก IT ของอาจารย์ยาวนะคะ IT ของหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการนะคะ จะใช้แท็บเล็ต ที่รัฐบาลจะแจกตั้งแต่เด็กอนุบาลเห็นไหมคะเด็กอนุบาลยังต้องใช้เด็กเราจะทำงานอยู่แล้วต้องรู้เรื่อง
ออมสินบ่ได้นี่ ปีหน้าบ่ได้
นะคะ
รัฐบาลแจกเด็กป.1
ได้นะ
ไม่ใช่เหรอ
ส่วนสมาร์ทโฟน
ป.1 อะออมสินจะขึ้นป.2 ปีหน้า
เด็กบริหารธุรกิจ
มันจะแจกปีหน้าไหม
และก็เด็ก ช่างอุตสาหกรรมจะต้องใช้สมาร์ทโฟน นะคะ
แน่จริงแจก Galaxy S2
อาจารย์เนาะ เราจะมี 3 อย่างนี้นะคะ
อันนี้มันตัว4,000ปลายนี่
นี่เป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะอาจารย์ที่ทำอย่างไรให้เด็กมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
นี่นะ 4,000 ปลายเองอะ
3,900รู้สึกตัวนี้
เพราะว่าเด็กสมัยเนี้ย
ซื้อสักเครื่องนี่ครับ
เขาหนีไม่ได้ค่ะ
นี่ก็รับไปที่กันคุณได้ก็รับคุณได้ก็รับ
ลูกชาย ส่วนใหญ่ก็จะออกมาอยู่หอพัก
Samsung Galaxy
ที่กรุงเทพเสาร์อาทิตย์เขาบอกว่าแม่
ซ้ายเนี่ยเขาหายดีเอามาคนเขา
เด็กกรุงเทพนะแม่
อยู่
ยืนที่ไหนเนี่ยไม่ได้มองหน้าใครมองแต่พวกเนี้ย คล้ายๆกับอาจารย์นรเศรษฐ์บุคลิกจะเป็นอย่างนั้นนี่คือเด็กสมัยใหม่เด็กสิงคโปร์เด็กญี่ปุ่นเป็นอย่างนั้นทั้งหมดเลย เรากำลังจะเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ อาจารย์เพนมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะอาจารย์ว่า ทุน นะคะ ปีนี้อาจารย์เพนจะขออนุญาตดูแลทุนหมายถึงว่าที่อาจารย์เพนดูแลก็คือทุนที่ทำอย่างไรให้เด็กเพิ่มขึ้นนะคะไม่ใช่เป็นสวัสดิการเด็กพ่อแม่ติดเอดหรือยากจนอะไรก็ว่ากันอีกทีนั่นจะเป็นส่วนของอาจารย์นันทกาของอาจารย์เพนก็คือทุนปวช3ขึ้นปวส1ภาควิชาแต่ละภาควิชาส่งเข้าประกวดแต่อยากจะให้ภาควิชาประสานกับฝ่ายทางสามัญด้วยค่ะว่าเด็กคุณเก่งจริงไหมเพราะอาจารย์เพนมีนโยบายว่า
อย่างที่นี่มัน ยาก โอลี่แพ็คนี่มัน NURBE
เด็กที่อาจารย์ส่งเข้าประกวดต้องเป็นเด็กที่เก่งจริงๆเพราะว่าอาจารย์เพนจะมาปั้นต่อค่ะว่าเด็กคอมก็พยายามส่งให้มันเป็นรางวัลระดับประเทศ
เนิร์ฟเลย เนี่ย อันนี้อาร์มอะไร
ที่ผอ.ใฝ่ฝันมาก บัญชีเนี่ยมันต้องแข่งบัญชีระดับไหน จะขออนุญาตส่งยอดเด็กพวกนี้ต่ออีกทีหนึ่งถ้าหากเราทำได้จริงนะอาจารย์ผู้บริหารก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยที่เด็กเขาส่งมาที่ภาควิชาส่งมาเก่งจริงฮะ ปีต่อไปเขาอาจจะเพิ่มยอดให้เราก็ได้เพราะทุกทีส่งมาเท่าไหร่ก็เงียบส่งมาเท่าไหร่